สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ วิธีใช้ชุดตรวจโควิด สิบเก้า Besthree ด้วยตัวเอง หนึ่ง ล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่หรือเจลล้างมือ สอง นำชุดตรวจออกมาวางเรียงให้เรียบร้อย และอ่านคู่มือการใช้งานโดยละเอียด สาม เตรียมนาฬิกาจับเวลาให้พร้อมใช้งานได้ในทันที สี่ บ้วนน้ำลายเข้าไปในถ้วยเก็บตัวอย่าง ห้า ใช้นิ้วหักสารสกัดแอนติเจน หก บีบสารสกัดทั้งหมดลงในหลอดตัวอย่าง เจ็ด ใช้ตัวดูด ดูดน้ำลายจากตัวเก็บน้ำลาย บีบน้ำลายลงในหลอดตัวอย่าง หก หยด เขย่าให้เข้ากันเป็นเวลา สิบ วินาที แปด วางแผ่นตรวจในแนวระนาบ และหยดสารละลายที่ผสมน้ำลายเข้าไปในช่องแผ่นทดสอบจำนวน สาม หยด เก้า เริ่มจับเวลา รอผลตรวจ ยี่สิบ นาที แต่ต้องไม่เกิน สามสิบ นาทีนะ เพราะผลตรวจจะใช้งานไม่ได้ ล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่ หรือเจลล้างมือ หลังทำการทดสอบเสร็จสิ้น วิธีการอ่านผลที่ช่องอ่านผลจะมีตัวอักษรอยู่ สอง ตัว คือ C คือแถบ Control จะเป็นการดูว่าการทำงานของชุดตรวจถูกต้องหรือไม่ ส่วนตัว T คือแถบ Test เป็นการบอกว่ามีผลติดเชื้อหรือไม่ หากแถบสีแดงที่ตัว C ไม่ขึ้น แสดงว่าผลตรวจนี้ไม่ถูกต้อง จะต้องทำการทดสอบใหม่อีกครั้ง หากแถบสีแดงขึ้นทั้ง T และ C แปลว่าผลตรวจเป็นบวก ซึ่งหมายความว่าคุณอาจจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า กรุณาติดต่อแพทย์ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยทันที และหากมีแถบสีแดงขึ้นที่ C แต่ไม่มีแถบสีแดงขึ้นที่ T แปลว่าผลตรวจของคุณเป็นลบค่ะ โดยทั้งนี้คุณอาจต้องทำการตรวจซ้ำอีกครั้ง หลังจากผ่านไปแล้ว หนึ่งถึงสอง วัน เพราะการตรวจหาเชื้อนั้นยังไม่อาจครอบคลุมได้ในทุกระยะของการรับเชื้อ